เป็นสมาธิลูกเป็นสมาธิลุงมีเจตนาดีทุกคนนะลูกเอ๋ย ต้องการให้หนูได้รับพลังงานตรงนี้เพื่อ ปกป้องคุ้มครองตัวเองเพราะลุงจะรู้ดีว่า เอ ไอ นั้นมีอิทธิพลสูงมากกับมนุษยชาติของโลกใบนี้ ถ้าเราไม่มีหลักป้องกันตัวเอง เราจะถูก เอ ไอ ครอบงำวิถีชีวิตของเรานะครับ ลุงหงอกเป็นห่วงทุกคน สังเกตดีๆลูก มือของหนูนั่นแหละ สังเกตตัวเอง เป็นปัจเจกบุคคล แต่ละบุคคลจะรับรู้ได้ด้วยตัวเอง ภาษาพุทธะจะเรียกว่าปัจจตัง ปัจจตังแปลว่า รู้เฉพาะตัว มีเฉพาะตัว เป็นเฉพาะตัวใครตัวใครเท่านั้น สิ่งนี้จะแลกเปลี่ยนกับใครอื่นไม่ได้ ยกเว้น แลกเปลี่ยนกับลุงหงอกในขณะนี้ ลุงหงอกถือเป็นต้นทาง ทุกคนถือเป็นปลายทาง การปฏิบัติการเช่นนี้ จะเรียกว่า interface ก็ว่าได้ interface มันเป็นภาษาทาง ภาษา เอ ไอ นะครับ interface แล้วก็ อีกคำหนึ่งก็คือ resonance resonance